สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำครับ เอฟ ซี น้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับเนาะฝันดีครับ เอฟ ซี ฝันเห็นผีพ่อผีแม่มาหาครับ คันถ้าฝันเห็นผีพ่อผีแม่มาหายามใดนี่แม่นครับ เอฟ ซี เนาะงวดก่อนๆที่ผ่านมาครับ ก็มีโชคใหญ่ครับสองงวดซ้อนแล้วครับน้าหม่ำของเฮาครับมามื้อนี้ครับประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ผีแม่มาหาครับพาไปบ้านหลังเก่าครับ เอฟ ซี แล้วก็บอกเลขอีกจะจะครับบอกเลขอีกจะจะครับสิเป็นสองตัวหรือสามตัวเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้าหม่ำครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี น้าหม่ำตุยแล้วฟื้นครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งกล้องครับ ผีพ่อผีแม่มาหาอีกแล้วเด็ดเด็ดสามตัวครับ เด็ดเด็ดสามตัวประจำงวดวันที่หนึ่งครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนะเมเด้อครับ สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้าหม่ำสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
ะ
ครับ มาตามต่อน้าหม่ำครับ ฝันแนวไหนครับน้าหม่ำเบ้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับ
โอ้ย ฝันเมื่อคืนก่อนครับเห็น
ฝันขึ้นก่อนนี่บ่ครับ
ครับ ฝันเห็นผีพ่อผีแม่เพิ่นลงมาเล่นนำครับ
อืมเพิ่นลงมาเล่นเพิ่นลงมาแต่ไสล่ะครับน้าหม่ำ
ก็พู้นล่ะครับ หม้องเพิ่นอยู่พู้นล่ะครับ <chuckles>
หม่องเพิ่นอยู่พุ่นล่ะเนาะ
ครับครับ
หม่องเป็นหมู่บ้านของเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
อืมนี่ล่ะครับสิ่งลี้ลับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ แต่มันก็มีอีหลีเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
แนวใดครับเพิ่นมาหาแนวใดล่ะครับน้าหม่ำ
เพิ่นมานี่ล่ะครับ มาเล่นบ้านครับ
มาเล่นบ้าน
ครับ
อืม
มาไอ้นั่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านหลังเก่าครับ
บ้านหลังเก่า
ครับ
ครับ บ้านหลังเก่าอยู่ไสครับน้าหม่ำ
อยู่พู้นล่ะครับ โคราชพู้นครับ
บ้านกุดลาด
ครับ
ครับผม
เพิ่นพากันลงมาทั้งสองครับ
ครับ มาทั้งสองเลย
แม่นครับ
ครับ
มื้อหลังมื้ออิหยังเกาะ มื้อผมมาแต่วัดเฮ็ดบุญพู้นน่ะครับ เทิงภูนะครับ
มาแต่เฮ็ดบุญ
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยนำลงมาเล่นนำบ่จัก <chuckles>
อื ม
ก็นี่ล่ะ ก็พากันนั่งเล่นอยู่บ้านนะครับ
นั่งเล่นอยู่ในบ้านเลย
ครับ
ครับ
ก็ถามนี่ล่ะ คือจั่งเพิ่นบ่ตายนี่ <chuckles>
อืมครับ
อยู่บ้าน ถามเรื่องเลขเรื่องยันต์กันนี่ล่ะ
ถามหยังก่อนนะครับ
ถามเรื่องเลขกันนี่ล่ะครับ
ถถามเรื่องเลขกับแม่เลย
ครับ แม่เพิ่นก็มักเนาะครับ
อืม โอ้แม่เพิ่นก็มักอยู่แล้วเนาะ
ครับ <chuckles>
ครับผม
แต่เพิ่นมีชีวิตอยู่เนาะ
แม่น โอ๊ย เลขหุ้นเลขหยังเพิ่นซื้อประจำแหล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
<chuckles> เออ มาก็อันนี้แหล้ว แม่ก็บ่มีหยังดอกเพิ่นว่า ลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
ออกพรรษาแล้วห่ามีเงินเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญนำแม่เพิ่นว่า
อืมครับ
เออ
นี่แหละครับเป็นผู้ที่มีเส้นเนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวใดครับบ้านหลังเก่านี่ครับ
บ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียวครับ
บ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียว
ครับ
เจ็ดหมู่หยังครับ
หมู่สองครับ
เจ็ดสองอ้าวเขียนลงไปนำแหน่เพิ่มเติม
ครับ
ค่ะ
เจ็ดสองนี่
ครับ
สิมาจั่งซี้ก็ได้เดะเป็นหมู่สองบ้านเลขที่เจ็ด
แม่น แม่นครับ เจ็ดตัวเดียวครับ
ครับ เจ็ดตัวเดียว
ครับ
แต่เราแต่เราจับหมู่ใส่เอาเนาะ
แม่นครับ เพราะมันเด็กที่เจ็ดหมู่สองนะครับ
แต่ผีแม่นี่เพิ่นบอกเลขบ่น้าหม่ำ
เพิ่นเขียนให้อยู่ครับนั่นน่ะ
เขียนให้เลยอืมอ้าวเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะอายุแม่จักปีครับที่เพิ่นอั่นเสียชีวิตไปแล้วครับจำได้บ่
ครับ บ่แม่น ราวเท่าใด แม่นเจ็ดสิบกว่านี่ครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้านี่
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
อืม
ครับ
ก็บ่เป็นหยังค่ะ
ก็บ่เป็นหยังครับแต่เพิ่นบอกแล้ว
ครับ
เพิ่นบอกแล้ว
ครับ แต่เพิ่นเขียนให้บอกผมอยู่ในสมุดนั่น
อืม เพิ่นเขียนให้
เป็นเลขครับ
เป็นเลขตัวใดน้าหม่ำ
นี่ล่ะครับ มีหนึ่งสี่ศูนย์กับ สองศูนย์ห้าเก้าครับ เพิ่นเขียนเรียงกันไว้ในสมุด
หนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
แล้วก็อิหยังอีก
สองศูนย์
สองศูนย์
ครับ กับห้าเก้านี่ครับ
กับห้าเก้า
ครับ
อืมหนึ่งสี่ศูนย์สามตัว
ครับ
สองศูนย์
ครับ
แล้วก็ห้าเก้า
ครับ
เว้นวรรคกันเลย
เพิ่นเขียนให้
แม่นครับ
อืมครับ
แต่เพิ่นก็สิมักเลขสามตัวบนบ่จักครับ คันเพิ่นเขียนให้หนึ่งสี่ศูนย์
ค่ะ
ครับ
ล่างอาจสิมาสองศูนย์ห้าเก้าก็ได้
อืม
สองศูนย์หรือว่าห้าเก้า
ครับ
ครับผม
แต่ก็ ก็ มันก็อาจสิอวย อวยขึ้นอวยลงก็ได้เนาะครับ
ครับเพิ่นเขียนต่อกันบ่หรือเว้นวรรคเป็นแถวไผแถวมัน
เพิ่นก็เขียนเว้นวรรคนะครับ
โอ้เว้นวรรคอยู่เนาะ
เป็นสมุดนี่นะ เป็นเส้นนะครับ
ครับสมมุติเป็นเส้นๆครับ
แบบ นี่ล่ะครับ
อ้าว
เพิ่นว่าก็ลองเบิ่งซื้อเบิ่งเพิ่นว่าห่ามีโชค
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดบุญขึ้นไปหาพ่อกับแม่เพิ่นว่า
โอ้ครับ
ก็นั่งอยู่บ้านหลังเก่านะครับ
ๆบ้านหลังเก่า
ครับ เพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นมักให้โชคครับ
เขียนเจ็ดสองลงมานะครับบ้านเลขที่มักเจ็ดสองเนาะครับเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งมักบ้านเลขที่นำ
ครับ
อาบ่าวแต้มพารวยถามเลยครับ
บ้านเลขที่เจ็ดเนาะ
ครับ
บ้านเลขที่เจ็ดหมู่สอง
ครับ
ครับอาจสิมาเจ็ดสองก็ได้เนาะครับเนาะ
อืม
เพิ่นมาบอกนี่ตรงกันเลยกับอ่าผีอยู่วัดทางทางคุ้มลุ่มมาบอกเนาะ
แม่น
กับเห็นเลขอยู่ในเจ็ดป่าบ่แม่นบ่ครับน้าหม่ำ
ครับ แม่นครับ
อืมแล้วก็ฝันจั่งใดอีกครับน้าหม่ำ
ก็นี่ล่ะครับ เพิ่นก็พากันขึ้นมา อั่น เมือว่าครับ
ครับ
เพิ่นว่า เออ มาโดนแล้วเพิ่นว่า
ครับ
เอ้า เจ้าคือสิเมือไสบ้านเจ้าก็อยู่นี่ผมว่า
ครับ
ครับ
ฮ้าย บ่แม่นอยู่นี่เพิ่นว่า
ครับ
พ่อกับแม่อยู่พู้นเทิงพู้น
อยู่เทิงพู้นโอ้ครับ
ครับ
อืม
อ้าว ผมก็เลย เออ เพิ่นเสียแล้วตั่ว <chuckles> ตื่นจากฝันนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
อือ มานอนคิด ฮ้วย เพิ่นมาให้โชคบ่เลยว่า <chuckles>
แม่นเพิ่นมาให้โชคใหญ่แล้ว
ครับ
ต้อนรับปีใหม่รวยงวดวันที่หนึ่งเนาะครับน้าหม่ำ
ครับ
ถือหนะครับน้าหม่ำถือนะครับไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่น แคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้าหม่ำตุยแล้วฟื้นของเฮาครับ หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ แล้วก็ห้าเก้าแล้วก็บ้านเลขที่เจ็ดหมู่สองครับน้าหม่ำมักชุดใดครับเลขสองตัวนี่ระหว่างสองศูนย์แล้วก็ห้าเก้ากับเจ็ดสองนี่น้าหม่ำมักตัวใดแห้ง
แต่ผมมักนี่ล่ะ ห้าเก้า
มักห้าเก้า
ครับ
ครับอ้าว เอฟ ซี มักห้าเก้าเด้อครับกับน้าหม่ำ
ที่สามตัวก็ หนึ่งสี่ศูนย์ นี่ เอ้อ แม่นครับ หนึ่งสี่ศูนย์ ผมก็มั่นใจอยู่ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์
อืมมั่นใจคือกัน
ครับ ครับ เพราะฝันเกี่ยวกับได้กินของนะครับ
ครับ ได้กินหยังครับน้าหม่ำ
ได้ไป ไปหาปลามาปิ้งมาจี่กินนี่ล่ะครับ
โอ้ได้ไปฝันว่าได้ไปหาปลาอีก
ครับ
ไปหาปลากับผู้ใดล่ะครับน้าหม่ำ
ก็ไปกับนี่ล่ะครับ คนรู้จักกันแถวแถวบ้านนี่ครับ
โอ้แถวบ้านรู้จักกันเนาะ
ครับ
ได้ได้ได้กินปลาได้สิ่งได้ของก็ถือว่ามีโชคเนาะ
ครับ พอผมบอก เอฟ ซี ผมก็เอาเลขนี่มาเสี่ยง ผมก็ฝันนะครับ
อืม
จั่งว่าผมมั่นใจนะครับ
ฝัน ฝันเห็นแม่มาบอกอีก
แม่นครับ
อืม
ครับๆๆอยู่ใน
นี่ครับ อยู่ในครัวนี่ล่ะครับ
ค่ะ
แถวนี่ล่ะบริเวณนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
นี่
แสดงว่าเข้าแล้วซั้นเลข
อ้าว
ครับ
น้าหม่ำนี่
แม่นๆๆครับแม่น
ครับ
อ้าวผมฝันดีสองคืนเบิดนี่ครับ
ฝัน
ครับ
อืม
ดีแนวไหนอีกครับเว้า
ฝันนี่ล่ะว่าได้ไปหากินหาปูหาปลานี่
บ่
ได้กินได้อยาก
แม่นครับ
เลขต้องเข้า
อืม
เห็นบ่ที่ผมฝันที่ว่า
ค่ะ
เจ็ดเจ็ด นั่น
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นมาอันนี้ ของมาให้กิน
งวดนั้นก็เจ็ดเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
อ้อจำแม่นเนาะน้าหม่ำ
ครับ
ค่ะ
ผมมัน กับพ่อกับแม่นี่ ฝันเห็นเพิ่นยามใดจิตมันสิจั่งใดล่ะ สิอยู่กับเพิ่นนะครับ
โอ้ครับ
ครับ
อืม
แม่นๆ
ตื่นมามันก็สิจำได้โลดนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะครับ เอฟ ซี เนาะน้าหม่ำเพิ่นก็ตุยแล้วฟื้นบ่ค่อยแข็งแรงขอโทษขออภัยเพิ่นก็พิการเนาะครับ เอฟ ซี บ่มีงานทำล่ะครับแต่ที่สำคัญนี่บอกเลขแม่นซะเหลือเกินเนาะครับ เอฟ ซี งวดนี้แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้าหม่ำกดไลค์กดแชร์เนาะเอาไผสิถามหยังอีก
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
มีบ่ครับ
แล้วค่ะ
บ่มีหยังสิถามแล้วครับ
เอาขึ้นตัวเลขเลยน้าหม่ำจับให้อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้าหม่ำขอบคุณครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์น้าหม่ำนี่มากหลายครับกับห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้าครับเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับห้าหกหกห้าหรือว่าห้าเก้าเก้าห้าตัวรองนี่เป็นสองศูนย์ตัวกันอีกตัวหนึ่งก็คือบ้านเลขที่เจ็ดหมู่สองบ้านเลขที่เจ็ดบ้านเลขที่เจ็ดหมู่สองขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี บ้านเลขที่เจ็ดหมู่สองจับใส่เอาเนาะน้าหม่ำเนาะ
ครับ
น้าหม่ำอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
ผมก็เข้า ห้าสิบสี่ บ่ครับ
เข้าห้าสิบสี่ปีครับกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับขอบคุณครับน้าหม่ำ
ครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ